สวัสดีครับทุกท่านนะ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมครับ ได้เนาะขอบคุณครับ อู้
น่ารักมากเลย
เออ สวยจัง อันนี้คือปั้นไว้ให้ลูกค้าทาสีเหรอครับ หรือว่ายังไงครับ
ปั้นเล่นครับ
ปั้นเล่นเลยครับ
รอเผาครับรอเผาขั้นตอน
อ๋อ
การ ปั้นครับ
อ๋อ
ทำไมเขาปั้นเหมือนเราเลยอ่ะดูเลย
ไหน
หน้าข้างหลังอ่ะไอ้ยิง
อันนั้นคือไม่ใช่ว่าเขาปั้นไม่เป็นนะเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้
ไม่พูดถึง
ไอเราอ่ะปั้นไม่เป็น
เราเลย
ไม่ปั้นเหมือนเราคือหน้าตาเหมือน
อ๋อ
ใช่ปั้นหน้าตาเหมือนเรา
โอ้ยโทษนะ เนี่ย พี่เขาปั้นดิน อันนี้กี่วันแล้วพี่ปั้นนี่
ปั้นวันนี้ครับ
วันนี้เหรอ อันนี้คือแมวใช่ไหม
กูมีเอฟเฟกต์ด้วย ใส่อยู่นี่
อ๋อ แล้วก็ไปเผา เผาแล้วค่อยมาทาสีเลยครับ
เปล่าครับมันจะเป็นกระบวนการเครื่องปั้นดินเผาครับ
อืม
อันนี้อะไรอะหมูเหรอ
พี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่มหาสารคามครับ
มหาสารคาม โอ้ มาไกลเนอะ มางานนี้เลยโดยตรงเลยใช่ไหมครับ โอ้ อันนี้เขาจัดทุกปีหรือเปล่าหรือยังไงครับนี่
เพิ่งจัดปีแรก
เพิ่งจัดปีแรกใช่ไหมอ๋อ สุดยอดมากเลย โอ้ นั่นคือข้างหลังนั่นคือปั้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับคือจบกระบวนการเสร็จสิ้นกระบวนการ
อ๋อ แล้วก็
อันนี้
ขายเลย อ๋อ เป็นไม้เหรอฮะ
ช้าง
โอ้ น่ารักดีนะฮะ นี่คือไม้
ประกอบไม้ มีวัสดุอะไรก็ผสม
อ๋อ สวยมากเลย นี่ฮะ
หมาหรือม้าครับ
มีไม้ มีฝาคก มีอะไรพวกนี้เนาะ มันเป็นงานศิลปะนะฮะทุกท่าน มันเป็นงานศิลปะนะครับผม
เขาก็ทิ้งอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึสวย
ทรงใหม่เปลี่ยนค่าของ
อือฮึ
วัสดุมันอีกทีหนึ่ง
อืม ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้แกะสลักนะทุกท่าน สวยมากเลย นะ นี่คือดินจีเสรีไทย
อ๋อฝีมือเด็ก
อันนี้คือชื่อร้านพี่ใช่ไหมครับนี่ ดินจีเสรีไทยเนี่ย
ครับผม
มีเพจมีอะไรไหมครับพี่
ก็เพจผมครับ
เพจเลยใช่ไหมครับ โอ้นะฮะพี่ดินจีเสรีไทยเนาะเป็นทำเพจครับผม
ให้ปั้นเล่นได้ด้วยนะ
เหรอ
พี่อยากเล่นไหม
เอาเปล่า
กลัวปั้นแล้วมันจะไม่เหมือนพี่เขาอะ
เขียวอะไรปั้นไป
ตอนนี้คือ ไม่มีที่ล้างมือต้องตัดมือทิ้งครับ
โอ้ยโอเคครับผมดูพี่แล้วกันนะครับผม
น้ำ
พี่เขาบอกไม่มีที่ล้างมือนะ
วาดระบาย
เอา ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นอุปกรณ์ระบายสีทาสีนะทุกคน มาดูนะ
กับชุมชน
อ๋อ
ตรงเพ้นถนน
เพ้นถนน
โอ้
อยู่ในท่าแร่เนี่ยใช่ไหมใช่ครับ
อันนี้คือผลงานพวกพี่เลยใช่ไหมครับนี่
ของชาวบ้านนะ
อ๋อ
พี่เอกน่ารักจังเลย
อืมใช่ สวยมากเลย สวยมากเลย อันนี้ก็เป็นภาพการเพ้นภาพตามถนนเนาะ
อือฮึ
ทำให้ดูถนนแบบสวยงาม
เดี๋ยวเรามาดู
เนี่ยอุปกรณ์เพ้นสี นั่นคือนะครับสกลนครครับ
ตัวอะไรนะ
หายไหมสงสัยอีกแล้ว
Coffee Craft Camp เนาะนะนี่เป็นชื่องานนะฮะทุกท่าน
บางทีก็
เดี๋ยวผมพามาดูอีก
แค่รู้สึกก็พอแล้วเขาไม่ต้องเข้าใจก็ได้
<laughs> ดูพี่เขาปั้นดีกว่านะดูกันแบบสดๆเลย
เพราะนี้จริงๆครับใช้ความรู้สึกเฉยๆก็จะโอเคแล้วมั้ง
ครับผม ครับครับ
ไม่น่าเลย
สวยสวย <laughs>
ไม่น่าสงสัยเลย นี่พี่เขากำลัง
นี่
เป็นงานฝีมือสุดยอด
ตกแต่งหมู
อือฮึ
หมูตัวนี้น่าจะสมบูรณ์มากนะพี่
สวยงามเลยฮะนี่คือ
เป็นหมูตาแดงเนาะ
พี่คนนี้ก็ปั้นแบบหนึ่งเนาะคือปั้นกันคนละแบบนะฮะ
นี่ท่าน ก็งานจัดอยู่ที่ อำเภอท่าแร่เนาะจังหวัดสกลนคร
ไม่ใช่อำเภอ เป็นตำบล
อ๋อเหรอตำบลท่าแร่นะพูดผิดขออภัย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะ
อันนี้วันสุดท้ายของงานนะฮะ
แล้วอันนี้แบบว่ามีเป็นแข่งปั้นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับเอาออกมาจำหน่ายครับ
อ๋อออกมาจำหน่าย
ดูนี่ฮะ
หน้าตาเหมือนเราเหมือนกันเนี่ย
เป็นศิลปะสวยๆเนาะแปลกๆสวยๆนะครับแล้วแต่คนชอบนะฮะทุกท่านนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ
ดูออกไหม
อาจจะเป็นช้างเปล่า
เหมือนจะเป็นช้าง
ต้น
ไดโนเสาร์
ตะบองเพชร
เดี๋ยวบอกไป
ไม่ใช่เหรอ
นี่หนูสงสัยอันนี้ที่สุดเนี่ยนี่
นี่ชามถ้วย
คืออะไร
กระถางไง
กระถางเหรอ
กระถางไง นี่
อย่าล้มใส่พี่นะ
สวย <laughs> ล้มคูบนิ่ม
ล้มพี่ได้เมานะ
<laughs> ล้มคือล้มคูบ
อันนี้หน้าเหมือนเรามากเลยกัน
สวยฮะ
โอเคแปลว่าตอนนี้คือไม่มีปัญหาใดๆใช่ไหมครับอันนี้คือลายที่ลองใช่ไหมจ๊ะ
สวย
อันไหนของจารย์แบงค์ครับทันที
โอเคฮะทุกท่านอันนี้เราก็พามาดูร้านนะเครื่องปั้นดินเผาออกประเภทแนวงานศิลปะนะ
นี่
ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
โอเคคือเทได้ปกตินะครับผมไม่มี พวกอาจารย์บางคนบอกว่าช็อตมันไหลแปลกๆใช่ไหม
ก็เป็นชื่อเพจนะครับดินจีเสรีไทยนะครับลองเข้าไปดูกันเนาะ
ลายเอใครเทฮะ
ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณนะครับคุณพี่
ว่าแล้วไม่แปลกใจเลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ